โชคโชคมันมันเออให้เฮงเฮงซื้อตัวไหนให้ถูกตัวนั้นเนอะ
ให้เฮง อ้าวแตกตึม
ให้ร่ำให้รวยเนอะสาธุ
จ้าสาธุสาธุอืม
ฮะ
แต่มาในทะเบียนรถ
เอาไปได้เลย
เออเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะถูกยังไงก็ไม่รู้แหละคิดว่ามันจะมาชนเลขเลขเลขในรถในทะเบียนรถนั่น
เอา เอาเลขประจำวันที่หนึ่งกันยา
อืมจะมาเข้ากับเลขทะเบียนรถน่ะ
ทะเบียนรถปู่เหรอ
อ่ะ
อืม
เอาว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับมันมันมีอะไรสัมผัสก่อนหรือว่า
เพราะมันก็มีแนวมีอะไรไม่รู้
ยังไง อืม
มันเป็นแต่
มาสุด
เออตะคิดตะขวางใจอยู่
โอ
อืม้
ต้องมีเหตุเกิดละติ
เออ
ก็เลยคิดว่าเป็นทะเบียนรถอาตมา
โอ้แม่น
อื
หรือว่าเอาปูเตาขึ้นมาข้านี่
ม
อืม
ปูอุ่มมา
ก็จะมี
ขี่รถมา
คือ
เอาทะเบียนอะไรเนี่ยระบาดนี่
คือนี่ อะไรฮะเจ็ด
ฮะ
สี่ห้าหก
เจ็ดสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดสี่ห้าหก
แต่ อืม
อ
อยู่ในนี้อีกตัวนี้ปูห้าหกนี่เจ็ดสี่ห้าหก
ืม มันเป็นอำลำอำลำนี่เต
เออแต่มันก็ยังบ่แจ้งไปไหนแต่ว่ามัน้มา
โอ เอาพี่น้องยังบ่ทันได้ชัดเจนเด้อ
คือ คือแน่ๆคือเลขสองตัวคิดว่าจะมาอยู่ในทะเบียนรถเลย
อืม
เลขสองตัวเลย
อืม
ปล่อยปล่อยบ่ได้เลขทะเบียนรถเนี่ย
หึ
ปล่อยทิ้งบ่ได้
โอ้
ต้องต้องอยู่ในเกณฑ์นั้นน่ะ
อืมต้องสับเอาบ่หรือว่าสองคู่หน้าสองคู่หลัง
ฮ่า
อืม
เจ็ดสี่ห้าหกเลยบุ
โอ้ทิ้งไม่ได้เลย
ทิ้ง
อืม
ทิ้งไม่ได้เลยแต่อยู่นี่นะเลข
โอ้อยู่นี่
แต่แต่บ่แม่นเลขสามตัวบนเนอะสองตัวล่าง
มันก็มันก็
โอ้สองตัวล่าง
อ่าสองตัวล่าง
โอ้พี่น้อง
บ่ได้เอาบน
อืม
ผู้ใดมีไหนก็แล้วแต่
อืม
แต่ซื้ออย่าห่างออกจากในกลุ่มอันนี้
อืม
อืมว่าก็เรียกพี่เรียกน้องแล้วสิเนาะ
ชนชนเลขใครก็คิดดู
อ่า
หรือมันไปตรงกับเลขที่อยู่บ้านของเจ้าของอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าบ่ได้ มอมเมาอะไรบ่ได้บังคับว่าต้องเป็นตัวนี้เนอะ
อ
ก็บ่ได้
ืม
ให้พิจารณาเอา
เออนั่นแหละ
มักน้ำปูบ่
แต่หากว่ามอมเมามักบ่แต่ว่าปู่นี่คิดว่าบ่พลาด
บ่พลาด
บ่
เจ็ดสี่ห้าหก
อ่า
สองตัวล่างด้วย
สองตัวล่างด้วยเดี๋ยววันมันจะออกวันที่หนึ่งตรงวันอะไรฮะ
อืม
อืมวันวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์
อืม
ถึงการพุธพฤหัสพฤหัสได้ก็ศุกร์บ่
อืม
ศุกร์
ฮะ
อ่าพฤหัสแล้วก็ศุกร์ออกวันศุกร์
พฤหัสก่อนเด้
<laughs> พฤหัสก่อน
พฤหัสก่อนปู
อืม
ถ้าศุกร์ก่อนนี่มันก็โอ้ยเนาะ
อืม
อืม
มันก็กลับตาลปัตรแหละ
อืม
อืม
นั่นแหละจะบอกประมาณวัน
อ่าก็
วันพฤหัส
ก่อนก่อนหยุด
ก่อนอยู่
อืม
ก่อนยังไงก็บอกก่อน
อืม
แต่ว่าอยู่ภายในนี่
อืมเจ็ดสี่ห้าหก
อืมแต่มาย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง
เจ็ดสี่ห้าหก
อืม
ว่า
แต่พูดเป็นนัยยะเลยก็ได้
เฮ้
อืม
มันมีแนวอยู่
อืม
ครับ
เลขทะเบียนรถนี่อาจจะมาล่างวงกลมเลขเจ็ดไว้เลย
วงกลมเลขเจ็ดลาง
อืม
โอ้
สั่งเด็ดขาดเลยวงกลมไปเลยวงกลมนี่หมายความว่าผู้ใดมีในใจหรือมีเลขอยู่ในบ้านหรือมีเลขที่บ้านใครที่มันเข้ากันได้นี่
อ่า อืม
ถ้าบ้านนอกแล้วว่าฟาดเลย
โอ
เจ็ดมาล่างแล้วบุ
้
คิดประมาณนั้น
อืมเจ็ดมาล่าง
เอาพี่น้องซ้ายวิ่งซ้ายอะไร
เจ็ด
อืม
อยู่เลยเออ
อืม
เจ็ดอยู่อีกติ่ง
อยู่เพราะทะเบียนรถ
อืม
อืม
เจ็ด
ติดเจ็ดได้พี่น้อง
อืมเจ็ด
เนาะ ติดเจ็ดจับคู่กับบ่หลายหางดอกพี่น้องแต่ว่าปูให้ล่าง
อืม
เน้นล่างด้วย
อืม
ค่ะ
ทะเบียนรถปูเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่เอาติดเจ็ดไว้เลย
อืม ค่ะ
อ่า
เจ็ดมาล่าง
อ่า
เดี๋ยวที่ติดตามปู่ฤาษีอยู่
นะเห็นว่า ที่ว่ายังบอกเป็นนัยยะว่าเงินสตางค์แดงยังแลกยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย
อ
อืม
เออื
ม
ยี่สิบเจ็ดบาทติดเจ็ดเหมือนเดิม
อ่าโอ้ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะ
แต่ว่าเดือนเก้าแล้วต้อง
อืม
ต้องปังปังแท้
อ
อืมื
ม
ปังปังตั้มตั้ม
อืม เอาอันนี้
ถ้าทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขอายุเลขดวงเลขชะตาเจ้าของตรงกับเจ็ดเข้ากันได้นี่
อ่า เจ็ด
ฟันเลย
โอ้
ฟันเลย
อ่าฟันเลย
แต่ว่าจะเป็นล่างแล้วปู่
อาจจะเป็นล่าง
อืม
อืม ฟันเลยพี่น้อง อืม อืม ติดเจ็ดไว้เลย เนาะ
อืม
เน้นล่าง
ติดเจ็ดเน้นล่าง
เน้นล่างด้วย
เที่ยวก่อนก็บอกเลขที่ไหนฮะ
ฮะ
งวดงวดงวดเที่ยวที่แล้วเป็น
อืม
โอ้หกเนาะ
อืม
พันนาแต่หก
ครับ
อืมผู้ใดมาว่าไงก็หกมันน่ะ
อืม
แต่ก็บอกอยู่เจ็ดหกศูนย์
ครับผมงวด
เน้นเจ็ด
อืม
เน้นหก มันก็มา
อืม
หกเจ็ด
มาหกเจ็ด
อืม
รอบนี้เจ็ดมาเนี่ย
เจ็ดมาแน่
อืม
มาล่าง
อ่ามาล่าง
อืม
ถ้าผู้ใดบอกมั่นใจก็กันไว้บนบ้างสักสักห้าบาทสิบบาท
น่ะ
เลยว่าโอ้ยมักบ่นว่าซั่น
อืม
เออ
แต่ละหน้ามึงเอา
อืม
อืมขั้นตรงใจเลขกระท้องฝันหรือว่าบ้านเลขที่
เออ
อ่าที่เพิ่น อ่าลากสังหรณ์
อืม
อ่ามาเปิดมาพอคลิปปู่ฤาษีพอดี เนาะปู่ฤาษีเพิ่นเน้นให้มาติดเจ็ด เนาะพี่น้องเด้อ อ่า
ล็อก
ฮะ
ล็อกไว้ในจิตในใจเจ้าของเลยใส่กุญแจไว้ในจิตในใจเจ้าของ
เออ
โอ
เลยเจ็ดอย่างเดียว
พ้กไว้เลยตลอดบ่ปู่
พกไปตลอด
โอ
จะไป้ซื้อเลขต้องพกติดเจ็ดไป
อ่า
อืม
ต้องติดเจ็ดไว้เลย
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เจ็ดไปไว้เพื่อ
อืม
ล็อกไว้แล้ว
เผื่อมันเซมาดวงเราเปิดปั๊บโอ้ยกูเอาซะก็ดีหรอกื
<laughs> อ ม
เที่ยวก่อนก็หงายท้องท้วนแล้วว่าโทรมาเมื่อคืน
<laughs>
เจ็ดหกหกศูนย์มักหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วเมียนเจ็ดศูนย์หกศูนย์ออกมา
เออ เออ <laughs>
หกเจ็ดโอ
เออ เออ้
ย
เป็นยังไงล่ะเต้
เป็นยังไงงั้นแล้ว
นี่ล่ะพี่น้องเนาะตัวเลขเอ้า
มันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะ
ครับผม
อะไรก็เกิดแต่ว่าจะเกิดเห็นเลยนะนี่
ฮะ
ถ้าเป็นรถปูนี่จะเห็นภายในวันที่หนึ่งอ่ะบ่เกิน
อืม
โอ้มีให้เห็นเลย
ต้อง ต้องมีให้เห็นต้องแตก
มีให้เห็นเลย
อื
อืมมีให้เห็น
ม
เจ็ดสี่ห้าหกพี่น้อง
เลย
น่ะ
เพราะมันเข้าพรรษามาแล้ว
อืม
แต่มันมีอะไรมาคลองในใจนี่นะ
อืม
เกี่ยวกับทะเบียนรถ
เป็นอำลำอำลำเนาะปู่เนาะ
อืม
โอ
อืม้
เอาบ่แน่หรือว่าอาจจะให้โชคให้มันใส่งานมา
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าบนเนี่ยนี่
โดดแล้ว
ฮะ
ไม่ได้บอกว่าบนล่าง
โอ
ล่างทะเบียนรถล่า
้
ล่างล่างอ้อย
<laughs>
ง
ต้อยเลย
เออ
อืม
อืม
ล่างอย่างเดียวพี่น้องเนาะ
อืม เอาแคปภาพไปพี่น้อง เอฟซี
อืม
ผู้ใดผู้ที่บ่ได้เห็น
อืม
นะคะ
เอาใครที่ รอแนวทางปู่ฤาษีได้พี่น้องเด้อกะ
อืม
ประมาณนี้ก็คือปู่ให้ปริศนามา
อืม
เนาะคัดตรงใจก็ฝากไปหาเลย
อืม
เนาะสำหรับอ่า เด็กที่ปู่ฝันก็ก็คือตามที่ว่านั่นแหละ อ่าเงินสตางค์
อืมไปแลกเขาได้ยี่สิบเจ็ดบาท
ไปแลกได้ยี่สิบเจ็ดบาท
มักเขาค่อยซื้อ
ครับ
บ่มักก็ผ่าน
อ่า
อืมนอนมึงซื้อ
เงินเจ้าของ
ว่า
อืม
ซื้อถูกก็ดีซื้อบ่ถูกก็ทุกข์
อ่า ครับ
อ่า
บ่มีผู้ใดบังคับ
บ่บ่ได้บังคับแล้วก็บ่ได้มามอเมาเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
อืม
มันเป็นสัจธรรมมันเป็นสากลของโลก
อืม
ครับผม
เรื่องเลขนี่เดี๋ยวนี้สากลละ
อืม โอ้บ่ต้องขายข้าวเขียวมาซื้อ
บ่บ่จำเป็นขายข้าวเขียวมีอะไรก็ซื้อไปเท่านั้น
อืม อ่า
รอบหน้าค่อยว่ากัน
ครับผม
เก็บทุนได้บ่ปู
รอบหน้ายิ่งจังรอบหน้า
อ
รอบหน้าแห้งจัง
ืม
แห่งจัง
อ้าว
อืม อืม
<laughs> รอบหน้าแห่งคักก็สั่นพี่น้องเอ้ย
พัก รอบนี้ก็พอเอาทุนไว้ก่อน
เอาทุนไว้ก่อน
อืม รอบก่อนก็ให้เห็นเห็นละ
อืม
เอาสองรอบแล้วเด้ผู้
อืมนั่นแหละ
เพราะ
อ่า
คนสิบ่เห็นบาดนี่เห็นคักๆเด้อ เอฟ
อ่า
ซี เด้อ
สามหาศูนย์
ต้องเบิ่งละต้องติดตาม
อืม ต้องเบิ่ง
อ่า
ถ้าผู้บ่ติดตามบอกกดไลค์กดแชร์ไปนี่ก็บ่
ซุคลิป
อืม
ได้อีกนะบัดนี้ก็ต้อง
บ่ได้แล้วอืม
อะไรล่ะเขาเรียกว่า ไปดูกึ่งๆกลางๆอ่ะนะจอบ
อ่า
อืม
จอบดู
อืม
งาน
ลูดลูดลูด
อืม
อืม
มีแต่ลูดเปิดลูดเปิด
โอ้ย
อ่า
อืม
ก็เลยบ่ฮู้จักว่าที่ไปที่มาเป็นแบบใดปู่ฤาษีเพิ่นเน้นตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงหน้า โทรศัพท์หน้าจอนั่นก็จะเกิดไฟแล้วเพราะมันหลุดบ่อยเนาะมันสีบ่อย มันจะเกิดไฟแป๊บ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 ขึ้นมา
<laughs> เออ เออ
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้มันมันก็หลาย
เอาที่แน่ๆที่แน่ๆก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อทะเบียนรถปู่ฤาษีเนาะให้
อ่า
อืม
เบิ่งไปตั้งหน้าซะก่อน
อืม
อ่า ผู้ใดมักตัวนี้ก็
เจ็ดสี่ห้าหก
ฝาก อ่าจับคู่ใส่เอาเลย แต่ว่าอย่าถิ่มเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าสิตัวเทิงหั่นเนาะ
อืม
อ่า อาจจะเป็นปริศนา เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกเนาะแต่
เป็นปริศนาแท้ๆหลักมหาเฮงเพราะว่าสตังแดงเนาะ
อืม อ่า
ก็เอาไปแลก
ตังเก้า
อืมเงินเก่า
อืม ไปแลกได้พร้อมได้มูลค่าหลายพร้อมด้วยนี่
อืม
อืม
อ่าบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อ๋อเดี๋ยวจังไหนจังรอโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
มหาเฮงว่า แลกได้ยี่สิบเจ็ดบาท
ครับ
อืม
โอ้เก็บสตังแดงเป็นแลกกับมหาเฮงกันนะบ่แม่นคือเลข
อืม อืม อ่า
อืม
เออเข้าใจใหม่
อื
อ่า
ม
เอาเผื่อมีโชคมีหมานำกัน
อ่าใช่ ครับผม
อ่า
ที่วังจอกหลอกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ถนนหนทางเป็นอย่างนี้นะเป
อืม
อืม
เปปาได้เอาถุง
อืม